สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขออัดคลิปแบบนะคะโทรศัพท์แบบธรรมดาก่อนนะคะเนาะไม่ได้มีสามร้อยหกสิบองศานะคะอะไรก็แล้วแต่นะคะวันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของประเด็นอะไรนะคะประเด็นที่ดิฉันน่ะในหน้าที่ของอ่าในในฐานะที่เราทำหน้าที่ของเป็นผู้แนะนำนะคะเป็นฝ่ายการตลาด ของปุ๋ยนาโนอาชาไนยเนี่ยนะคะของบริษัทไทยโคตรศรีจำกัดหลายคนก็ถามมาว่า ปุ๋ยที่เรามาแนะนำเนี่ยมันเป็นปุ๋ยอะไรนะคะแล้วทีเนี้ยมันแตกต่างจากปุ๋ยเคมีตามท้องตลาดยังไง นะคะแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดปุ๋ยเคมีนะวันนี้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเราจะมีความคิดที่จะลดต้นทุนหรือเปล่า มีไหมคะที่หลายๆคนก็บอกว่าฉันลงทุนไปหมื่นหนึ่งนะสมมติลงทุนหมื่นหนึ่งก่อนนะนะคะได้ขายพอขายเสร็จเก็บเกี่ยวเสร็จเนี่ยเหลือ สองพัน ก็มีนะ ยังไม่ได้หักหักนี่คือขาดทุนก็เรียกถ้าเกิดภาษาอีสานก็เรียกว่าลดทุนนะคะลดทุน นะคะแล้วทีเนี้ยถ้าเราอยู่ในเจอแบบเนี้ยทุกปีทุกปีทุกปีเราคิดดูซิว่า พวกเราเนี่ยจะท้อไหมในการทำการเกษตรดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนท้อนะนะท้อในเรื่องของว่าจะไปไหนต่อจะไปทิศทางไหนดีรอแต่มันเป็นราคาทั้งๆที่คุณไม่ได้พัฒนาในเรื่องของนะคะะผลผลิตที่มันจะมีคุณภาพให้สู่ผู้บริโภคนะคะไม่ว่าจะเป็นการขายตามท้องตลาดนัดนะคะพริกมะเขือนะคะพืชผลต่างๆแม้แต่อ้อยนะคะที่ส่งเข้าสู่โรงน้ำตาล นะคะมันมีแต่น้ำหรือมันไม่มีน้ำ ที่จะไปผลิตน้ำตาลเลยค่าของความหวานของน้ำตาลมีหรือเปล่ากี่เปอร์เซ็นต์นะคะนี่คือเราต้องวัดกันนะคะว่าผลผลิตของเรามันจะ เดินไปในทิศทางที่ไหนที่ดีขึ้นหรือจะด้อยลง นะคะณวันนี้จึงเป็นทางออกที่พวกเราจะต้องมาคิดและฉุกคิดแล้วว่าทำมาห้าปีสิบปียี่สิบปีบางคนสี่สิบปีเลยนะนะคะตั้งแต่อายุรุ่นๆจนมาอายุประมาณ สี่สิบห้าสิบ แล้วอย่างดิฉันเนี่ยนะคะก็คือมีความรู้สึกว่า ยิ่งทำไปยิ่งท้อยิ่งถอยจะไปรับจ้างงานมันก็แบบแหมนะคะตรงเนี้ย ยิ่งแย่กว่าเดิม นะคะวันนี้เรามานะคะสามารถที่จะมาสอบถามดิฉันได้นะคะอมราพรพิมพ์ไกรนะคะคุณลินสายเปใน TikTok นะคะหรือว่าจะเป็นช่อง YouTube ลั้ลลาชวนเที่ยวนะคะใน ไอ ดี ไลน์ ทับทิมแปดแปดแปดนะคะ Facebook อมราพรแล้วก็ลินดานะคะหลายๆอย่างสามารถติดต่อมาได้เบอร์โทรก็คือ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก เก้า ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า ข้อมูลมันมีอีกเยอะข้อมูลมันมีอีกมากที่อยากบอกพ่อแม่พี่น้องนะคะหลายๆคนที่ทำการเกษตรอยู่และเจอปัญหาดินเสื่อมสภาพ นะคะดินเปรี้ยวดินเค็มดินไม่เหมาะสมกับการเพาะปลูก บางทีเรารู้คำพูดมันพูดได้แต่ว่าเวลาแก้ไขปัญหาจริงๆทำได้หรือไม่ หรือทำได้ยากจนเกินไป นะคะ เพราะว่าอะไรคะ บางคนบอกฉันจะต้องปลูกแบบเกษตรอินทรีย์สินู่นนี่นั่น แต่ระบบนิเวศของเรานะคะ ข้างบ้านของเราใช้เคมี ถูกไหมคะ พอเขาใช้เคมีแล้วเวลาน้ำท่วม เจอปัญหาเคมีเออเต็มที่ดินกันอยู่แล้วนะคะ นี่เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ฉะนั้นเราต้องแก้ไขปัญหาด้วยการที่ร่วมกันแก้นะคะ ร่วมกันแก้ แก้ให้ดู ทำให้ดูว่างั้นนะคะเราจึงมีผลิตภัณฑ์ของปุ๋ยนาโนอาชาไนยชนิดหวานเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะช่วยแก้ไขปัญหา แล้วก็ลดต้นทุนนะคะ ด้วยการใส่ตัวยาเข้ามารักษาดินเปรี้ยวดินเค็ม ด้วยการใส่ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม ที่มีงานวิจัยที่เขามีแร่ล่ะธรรมชาติตัวนี้มีธาตุอาหารหลักอยู่แล้วนะคะไนโตรเจนก็มีอยู่แล้ว แล้วใส่กระบวนการจุลินทรีย์เข้ามานะคะ สุดยอดยอดเยี่ยมมากๆเลยอยากให้พี่น้องได้รู้แต่เรามีเวลาคุยน้อย อันนี้คือ EP หนึ่งก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าปีใหม่แล้วจะเริ่มทำสิ่งดีๆให้กับพี่น้องนะคะ ได้ติดตามติดตามคุณรินนะคะ สายเปย์เนี่ยใน TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันมีมูลมีข้อมูลที่ดีขึ้นมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าเราจะได้เข้าหากันได้มากขึ้น ไม่เพียงแต่เห็นหน้ากันก็คิดว่าคุณจะมาหลอกลวงอะไรหรือเปล่า แต่มันสามารถที่จะเข้าดูข้อมูลได้ในลักษณะของโลกโซเชียลนะคะ ออนไลน์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ติดต่อกันมาติดตามกันด้วยนะคะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ